สาม โอ้ย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะโอ้ยวันนี้น้องซอนมีอะไรเต็มเลยคะเนี่ย
อีน้ำมัน
ในน้ำมันมีสีอะไรบ้างที่หูมีทั้งก้อนใหญ่แล้วก็ก้อนเล็กด้วยเหรอ
สีชมพูสีชมพูสีเขียวสีส้มสีเหลืองสีเหลืองสีเหลือง
โอ้แล้ววันนี้น้องซอนจะปั้นดินน้ำมันเป็นอะไรคะ
สีดำ สีขาวสีน้ำตาล สีเขียว
แล้ววันนี้น้องซอนจะปั้นเป็นอะไรคะ
เพนกวิน
เพนกวินเหรอทำทำได้จริงเปล่า
จริงจริง
ไหนลองปั้นให้เพื่อนๆดูซิ ไหนเพนกวินต้องมีสีอะไรมั่ง
ดำ
กับสี
ขาว
เอาเลย
และส้ม
ส้มด้วยเหรอส้มมันคือส่วนไหน
ขากับปาก
เออใช่มีขากับปากจริงๆด้วยอ่ะงั้นน้องซอนเริ่มปั้นให้เพื่อนๆดูเลยนี่น้องซอน นี่เขามีรูตรงนี้ด้วยเห็นไหม เนี่ยรู้ไหมเขามีไว้ทำไม
ทำไม
ว่าให้แม่ถามน้องซอนไง เหม็นไหม ดินน้ำมันยี่ห้อนี้เหม็นไหม ไม่เหม็นมันเลิศมากรีวิวหนึ่ง
โอ้ กลิ่นมันเหมือนกะปิเลย
กะปิ
เหมือนกัน เป๊ะ
เหมือนกัน
กันเป๊ะ
น้องซอนไปจับกะปิแล้วมาปั้นดินน้ำมันหรือเปล่า ใช่เปล่า
ไม่ใช่
ล่ะวินนี่แบนแต่แต่ละมั้งเมื่อไหร่จะได้ปั้นสักทีเนี่ย โอ้โหโอ้โหเอา bye bye แม่ทำไม <laughs> bye bye ทำไม ยังไม่ได้ไปไหนยังถ่ายคลิปอยู่ เอาโอ้โหกล้ามขึ้นกล้ามขึ้นโอ้ยโอ้ยหัวน้ำมันแหลมเปียวเอาละเอาละไปดูสิ เอา bye bye อีกแล้วน้องซอนแม่ยังนั่งอยู่เฉยๆ จะ bye bye ทำไมเนี่ยเป็นแบบ ทู ดี เอา bye bye อีกแล้ว บอกว่าอย่า bye bye ยังนั่งอยู่อ้าว เพนกวินแบน แล้วอะไรต่อนะลืม bye bye อีก bye bye อีก เอ้ากลิ้งลงหมดแล้วเพนกวินนี่มันร้องยังไง
ได้สองพันตัว
เพนกวินนี่มันร้องยังไงคะ
เอกเอกเอก
เพนกวินร้องเอกเอกเอก โอ้โห
เสร็จแล้วค่ะฉันกินกล้าม
เดี๋ยวขอดูหน่อยค่ะ
ฉันกินกล้าม
โอ้โห น่ารักจังเลยนี่คุณแม่ไม่ได้มาให้น้องซอนปั้นอย่างเดียวนะวันนี้คุณแม่มีเกมให้น้องซอนด้วยว่าน้องซอนจะต้องปั้นเยลลี่ลูกตาแข่งกับพี่ฝ้าย
ง่าย
อ่าจริงมากโอเคงั้นเดี๋ยวเราให้พี่ฝ้ายไปแข่งนะคะ ดีเอาเอาคราวนี้คิดกันก่อนนะน้องซอนจะเอาลูกตาสีอะไร
สีเขียว
พี่ฝ้ายจะเอาสีอะไรคะ
พี่เฟลสีส้มค่ะ
สีส้มนะตาสีส้มนะโอเคนะพร้อมยังคะ
พร้อมแล้วค่ะ
พร้อมนะไปเลย นะคะ เอามาทาบลูกตาสิ อุ้ย ตาหล่นเลย หนึ่งอ่ะทาบพร้อมกันเลยนะ หนึ่ง สอง สาม โอ้ย ลูกกระตาใหญ่มาก มีซอน สุดยอดเลย
พี่ซอนตาใหญ่มาก พี่ฝ้ายตาเล็กนิดเดียวเอง
โอ
นี้่
โอ้ย ตาคู่กัน โอ้ดูเพนกวิน เพนกวินก็ใหญ่เหมือนกัน ขนาดไซส์จัมโบ้เดี๋ยวของพี่ฝ้ายของพี่ฝ้าย นี่ของพี่ฝ้ายเหมือนไข่ดาวมากอะถ้าทุบแบนนี่คือใช่เลย
เหมือนไข่ดาว
โอ้ยอ่ะสรุปสรุปให้รางวัลทั้งสองคนเลยดีกว่าเนาะ โอเคไหม อันนี้ของน้องมิซันค่ะ เย้อ่ะรับรางวัลกันเร็ว เร็ว วิบ รับไม่ทันอ่ะ ไว้โอ้ย อันนี้ให้พี่ฝ้ายค่ะ
เย้ขอบคุณค่ะ
เย้ สำหรับวันนี้น้องมิซันลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายเร็ว บ๊ายบาย